สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับหลายๆวันเลยนะครับน่าจะเป็นสัปดาห์แล้วนะครับที่ผมไม่ได้อัพวิดีโอหรือว่าคลิปพาลูกค้ามารีวิวเลยนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับกลับมาอีกครั้งครับพบกันอีกแล้วนะครับกับวันนี้นะครับเป็นชุดโต๊ะอาหารนะครับวงรีดีไซน์โต๊ะแบบโมเดิร์นสวยงามทันสมัยไม้สักแท้ทั้งชุดแล้วที่สำคัญครับคุณลูกค้าเช่นเคยครับหนีไม่พ้นครับเจ้าสีเสี้ยนขาวนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยคุณลูกค้าต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นะครับสีเสี้ยนขาวแบบนี้ผมการันตีฮะว่าเป็น signature ของทางร้านเรานะครับโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งนะครับความแตกต่างของร้านเราเนี่ยคือความรายละเอียดของงานนะครับเพราะว่าสีนะครับตัวนี้เราทำเองที่ร้านนะครับพนักงานเราดึงด้วยมือนะครับทุกชิ้นแล้วก็เราเก็บรายละเอียดงานค่อนข้างเนียบเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมพานะครับมารีวิวมาชมกันนะครับ เบื้องต้นก่อนเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ขนาดเจ้าตัวโต๊ะอาหารก่อนเลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับหน้ากว้างครับอยู่ที่90เซน ยาวซ้ายไปขวาอยู่ที่2เมตรครับความสูงจาก top ถึงพื้นล่างนะครับอยู่ที่77เซนครับ พระเอกเลยเขาเรียกว่าไฮไลท์เลยคือขาครับคุณลูกค้าขาต้องบอกว่าดีไซน์สวยมากนะครับเป็นรูปลักษณะเหมือนลูกฟูกนะครับเป็น ไม้ตันๆเลยนะครับหนามากนะครับหน้าเนี่ยผมขออนุญาตแพนกล้องไปดูด้านในครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับความหนาของไม้นะฮะเนี่ยต้องบอกว่าตันๆเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์ออกมาเป็นแบบลูกฟูกแบบนี้นะครับโค้งๆนะครับรับกันจะมี2ฝั่งนะครับคือฝั่งนี้แล้วก็ขาฝั่งนู้นนะครับคือแผ่นเนี่ยสามารถถอดแยกออกได้นะครับแล้วเป็นขา2ชิ้นนะครับวางตั้งปุ๊บแล้วแผ่นกดลงกึ๊บลงล็อกกันเลยนะฮะก็จะล็อกตายตัวอยู่แบบนี้เลยนะครับขาต้องบอกว่าดีไซน์สวยมากโมเดิร์นมากครับคุณลูกค้าผมแนะนำนะเฉพาะโต๊ะนะคุณลูกค้านะบางท่านนะครับสามารถนำไปทำเป็นโต๊ะทำงานได้เลยนะผมว่าเก๋ๆแล้วก็สวยงามอีกแบบหนึ่งเลยครับเพราะตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องโล่งนะครับเราสามารถใส่เก้าอี้สำนักงานหรือว่านั่งทำงานเป็นโต๊ะทำงานได้เหมือนกันนะแต่ของผมก็คือทำเป็นโต๊ะอาหารให้ลูกค้านะครับวันนี้มาพร้อมกับ เก้าอี้นะครับเป็น5ซี่โค้งเหมือนเดิมพระเอกของเรานะครับนั่งสบายมากคุณลูกค้าลองสังเกตนะครับตรงนี้เขาจะโค้งเว้ารับสรีระหลังเวลาลูกค้านั่งนะครับท่านใดไม่เชื่อผ่านมาอยุธยาผมท้าพิสูจน์มาแวะนั่งเก้าอี้ตัวนี้ที่ร้านผมได้เลยนะครับผ่านมาคุณลูกค้าไม่ซื้อไม่เป็นไรแวะมาเที่ยวมาชมมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ยังดีนะฮะนี่ครับแล้วที่สำคัญหน้าตัวเก้าอี้แผ่นเดียวนะครับผมไม้แผ่นเดียวเช่นเคยครับ นั่งสบายมากนะครับตัวนี้วันนี้ก็จัดมานะครับให้คุณลูกค้าชม 6 ตัวนะครับในเซ็ต6 ชิ้น จริงๆตัวนี้ 2 เมตรก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าแม็กก็ผมว่าประมาณสัก 6 ที่เนี่ยกำลังสวยนะครับเพราะว่าด้านข้าง2นะครับหัวท้ายเป็น 6 นะครับหรือว่าจะด้านละ 3 ผมว่าก็พอได้แต่ถ้าวงรีนะครับจะโดนเว้าตรงนี้นะฮะก็เลยจะนั่งฝั่งละ 2 จะดีกว่า ราคาคุณลูกค้าผมลืมขออภัยครับให้ราคาก่อนเลยตัวโต๊ะเฉพาะโต๊ะนะสีเนื้อไม้อยู่ที่ 19,900 ครับสีเนื้อไม้คือสีน้ำตาลประมาณอย่างเงี้ยครับคุณลูกค้าแต่ถ้าเป็นเจ้าสีเส้นขาวแบบนี้นะครับต่างกัน 2,000 คุณลูกค้าอยู่ที่ 21,900 บาทนะครับเฉพาะโต๊ะนะเก้าอี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้แต่วันนี้ผมจัดเซตมาพร้อมกับเก้าอี้5ซี่โค้งพระเอกของเรานั่งสบายมากท่านใดที่ชอบก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเก้าอี้ตัวละสีเสี้ยนขาวนะคุณลูกค้าทรงนี้ 3,500 บาทครับถ้าเป็นสีเนื้อไม้ก็ 2,990 นะครับตัวละนะครับลูกค้าใช้กี่ตัวหรือว่าคุณลูกค้าจะซื้อผมเฉพาะโต๊ะนะครับก็ได้หรือว่าทั้งเซตแบบนี้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสามารถจัดสรรดีไซน์ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าวันนี้ผมต้องเขาเรียกว่าขอตัวเราท่านไปก่อนละกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ